เตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกลุกได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
เดินทางมาที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ซึ่งจะเราก็จะมีเจ้าถิ่นอยู่แถวนี้
อ๋อเจ้าถิ่นก็มีหลายคน
อืม
คนหนึ่งคือทนายประจำตัวหมอปลา
ครับ
อืมทนายประจำตระกูลน่ะ
อุ้ย ทนายทนายประจำตัว
ผมมีทนายประจำตัวเพราะว่าที่บ้านก็มีอยู่สองหมาย
เออ
หมาย
โจทย์เยอะว่างั้นเถอะ
หมายหัวกับหมายสาร
อืม
บ้า
ใครหมายหัวบ้าง
เยอะไอ้พวกร่างทรงหมอดีไอ้พวกพระนอกรีตหมายหัวก็เลยต้องมีทนายประจำตัว
ครับ
ก็คือทนายหวาย
อ่า
อ๋อ นึกว่าทนายเพื่อนรัก
นี่อยู่นี่พี่หวายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างพี่ช่วงนี้สบายดี
สบายดีครับผม
เป็นองค์พิทักษ์ทนายหมอปลาอยู่
เนี่ยเขาก็มีเขาก็มีเพจทนายหวายช่วยด้วยใช่ไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ใช่ครับติดต่อได้ทางเพจเนี่ยนะครับแล้วก็ติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยครับอันนี้เป็น
อ่า อือฮึ อ่า
อะไรในเพจเองไม่ติดเบอร์ไปหรอ
เบอร์เบอร์ส่วนตัว ไม่ได้ติดครับไม่ได้ติดกลัวพวกโทรมาด่า
โอ้ พี่ครับเคสวันนี้
อ่ะ
น่าหดหู่มากพี่
ทำไม
น้องอายุสิบเอ็ดปี นะครับชักมาแล้วสิบเอ็ดปี
ชักสิบเอ็ดปีชักยังไง
คือเกิดอาการชักเนี่ยครับไม่สามารถควบคุมตัวเองวันหนึ่งเนี่ยชักอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า รอบ
ทุกวันไหม
เป็นแบบนี้มาทุกวันช่วงหลังเนี่ยพอแม่เขาเริ่มไปทำตามความเชื่อบางอย่างเนี่ยครับ เขาเนี่ย ไม่ได้ชักทุกวันแล้วแต่จะชักเฉพาะวันพระและวันโกน พ่อแม่เขาไม่มีที่พึ่งแล้วพี่เขามีลูกอยู่ทั้งหมดเนี่ยหกคนน้องเนี่ยเป็นคนที่สี่
เออ
อืม
คนอื่นในบ้านเนี่ยปกติหมดเลยมีน้องคนนี้แค่คนเดียวเมื่อก่อนยังสื่อสารพูดภาษามนุษย์ได้นะพี่ตอนนี้เขาไม่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้แล้ว
อ่า เพราะอะไร
ครอบครัวเขาเชื่อว่ามีวิญญาณผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยน่าจะมาอยู่กับตัวน้อง
แต่น้องคุยรู้เรื่องไหม
น้องตอนนี้ไม่สามารถพูดได้แล้วเหมือนถามเดินได้ใช้ชีวิตอะไรกินได้จากที่หมอเนี่ยจะบอกว่าต้องเจาะคอต้องอะไรอยู่ๆก็
เดินได้ไหม เอ้า แต่
หายไป
หาย
ไม่แต่ในมุมวิทยาศาสตร์อะถ้าใครเกิดชักบ่อยๆเนี่ยสมองก็จะขาดออกซิเจน
อ๋อ
ใช่ ขาดเลือดออกซิเจน
อ่าก็จะทำให้ เอ่อระบบร่างกายเนี่ยมันโดนทำร้ายคือสมองอ่ะมันอาจ
มันเสียไปอ่า
อืม
จะเป็นตรงนั้นหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีผลนะที่เจมาว่าน้องตายไปถึง ถึงสองครั้ง
สองครั้งครับพี่
แล้วมีการปั๊มหัวใจขึ้นหรือว่า
ฟื้นเอง
คือไอ้ตายสองครั้งอ่ะแล้วก็หมอเนี่ยช่วยแล้วก็ฟื้นขึ้นมาถูกไหมครับแล้วที่สำคัญเนี่ยไอ้ระหว่างที่นอนอยู่เนี่ยครับแม่เขาเนี่ยเห็นเป็นลักษณะของผู้ชายคนนี้มายืนเฝ้าน้องจริงๆพี่ด้วยตาทิพย์อ่ะ
คือเห็นเปล่าๆเลย
เห็นเลยว่าเป็น
ด้วยตาเนื้อเรานี่นะ
ถูกต้องแล้วคนในบ้านเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าไอ้วิญญาณเนี่ยแม่งก็อยู่ในบ้านพี่
แล้วไอ้วิญญาณตรงนี้มันคือใครรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวคนพื้นที่ถามดิ
แล้วพฤติกรรมแปลกอีกอย่างหนึ่งอ่ะเวลาน้องเนี่ยไปวัดหรือไปตามอะไรต่างๆเนี่ยน้องจะชอบ ไปนั่งอยู่ที่เมนพี่เวลาแม่เขาไปขายคงขายของอ่ะเขาต้องไปตามหากันของไม่ได้ขายอยู่ไปนั่งอยู่ตรงเมน
อันไหนแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คือแม่ปุ้ยนะครับนี่คือแม่ของน้องเลยนะครับคนป่วยในชื่อว่าน้องซันที่บอกไปคืออายุสิบเอ็ดปี
ซันแปลว่าอาทิตย์
เป็นพระอาทิตย์นะครับ
สูงนะชื่อสูงนะ
เป็นยังไงครับเล่าลองเล่าให้หมอปลาฟังหน่อยสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาความทุกข์แม่
ปกติแม่ทำอะไร
ดูเถอะลูก ปกติแม่เป็นพนักงานเนี่ยค่ะดีเจ
อ๋อชักมากี่ตั้งแต่กี่ขวบพี่
ขวบหนึ่งค่ะ ที่ว่าหยุดหายใจขวบหนึ่ง
คือสรุปอย่างนี้ก็คือพอตอนที่น้องเข้าโรงพยาบาลแรกๆเนี่ยก็คือเราชักตั้งแต่ขวบหนึ่งเราพาน้องเข้าโรงพยาบาลอะไรหมดก่อนหมอในวิจัยได้ยังไงน้องก็ไม่รอด
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มีก้อนเลือดในสมองคือสแกนแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเราไปบนอะไรกันยังไงถึงมันมีเรื่อง
คือไปหาหลวงตามุดค่ะที่ที่วัดบางพระแล้วเหมือนหลวงตาก็บอกว่าให้จุดธูปบอกอ่ำดำอ่ำแดงเจ้าที่ดีกับเจ้าที่ไม่ดีไม่หายไม่ให้ พอจุดธูปที่โรงพิมพ์อะค่ะน้องก็ออกจากห้อง ไอ ซี ยู เลยมาอยู่ห้องพักฟื้นแล้วแม่ก็เข้าใจว่าแบบต้องออกจากโรงพยาบาลถึงจะแก้น้องก็ชักอีกแต่ว่าน้องชักแบบตากลับคือทีนี้เตียงคนอื่นเห็นหมด
ในเวลาต่อต่อกันเลยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแล้วเหมือนว่าน้องอ้าแขนแล้วก็เรียกยายบนเพดานค่ะแม่ก็เลยรีบขี่ไปหาหลวงตามุดจากเนี่ยค่ะทำเวลาแล้วก็เหมือนแบบต้องแก้บนก่อนห้าโมงค่ะพระอาทิตย์ตกดินด้วยจุดธูปด้วยผ้าไตรกับหนังสือสวดมนต์ค่ะ
แก้ด้วย
คือด้วยความเชื่อของของบ้านเนี่ยอย่างที่บอกไปเขาเชื่อว่ามีวิญญาณองค์หนึ่งเนี่ยที่เป็นวิญญาณผู้ชายใช่ไหมครับน่าจะมาอยู่กับน้องแม่เล่าไอ้เรื่องผู้ชายนี้ให้ให้พี่ป๋าฟังหน่อย
ใช่ค่ะ ผู้ชายเนี่ยหนูไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นห้อง ไอ ซี ยู ค่ะคือว่าน้องอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ใช่ไหมคะแล้วเหมือนว่าไม่ได้หลับนะคะแต่จับมือน้องแต่ได้ยินเสียงเหมือนผู้ชายอายุสี่สิบกว่าแล้วก็เห็นเลยอะค่ะว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เหมือนพูดภาษาอะไรไม่รู้ซึ่งหนูฟังไม่รู้เรื่องแล้วหนูก็มองไปมีแต่นิสิตแล้วหนูก็เหมือนพูดสวนเขาไปอะว่า
พูดว่า
ว่าแบบจะทำอะไรมันทำที่กูอย่ามายุ่งกับลูก
แล้วไอ้ร่างทรงร่างอะไรพวกนี้เราเคยไปดูเขาไหม
ไปมาค่ะล่าสุด
แล้วร่างทรงเขาทักว่าไงเอาเอาร่างทรงอะ
เขาบอกให้ซื้อโลงเลย
คือยังไงน้องก็ไปแน่ๆโทษโทษทีนะเวลาเขาชักเนี่ยพฤติกรรมอาการเขายังไงแล้วเราช่วยเขายังไงอะฮะ
น้องไปแน่ๆ เหมือนคนติดเตียงอะคือนอนนะคะหมอนห้าใบสุมชอบในที่มืดๆแล้วก็บอกว่าแม่รักหน่อยแม่รักหน่อยหนูส่วนหนูก็จะเด็กชายสงกรานต์วิรสารกลับบ้านกลับมาหาแม่ได้ยินแม่เรียกไหมกลับมากลับมาหาแม่แล้วเขาก็ร้องไห้อะค่ะน้ำตาเขาไหลรู้เลยว่าลูกทรมาน
มาเข้าอยู่เลย
นะ พี่ป๋าอยู่กับพี่ป๋าเลย
ซัน
นั่งไงดี
ซัน ซันครับ
ไม่ไปลูก
คือคือคือเวลาที่เมื่อกี้ที่แม่เล่าผมฟังเวลาแกชักเนี่ย
ปล่อยปล่อย
เฮียรู้ไหมยังไงสมมุติว่าเด็กอ่ะหัดกินช้อนใช่ไหม
อ่าฮะ
หัดรู้เรื่องแล้วเอาข้าวตักปากแล้วพอชักเนี่ย
ตามอยู่ที่
ต้องมาเริ่มจับช้อนใหม่ เหมือนสตาร์ทชีวิตตัวเองใหม่หมดเลย
reset ไปหมดเลย
เหมือนเขียนปากกาเป็นแล้วพอชักเนี่ยในรอบถัดไปเนี่ยก็จะเขียนปากกาไม่เป็นต้องมาหัดเรียนใหม่
นั่งนั่งเฉยนั่งเฉยลูก
เขียว
แต่ว่า
ไม่พี่ตอนนี้
การนั่งลูกหนูอยากหายไหม
น้องชักอะ จนสมองน้องเนี่ย
มันเออเลอมัน
โดนทำทำร้ายหมดแล้ว
ทำร้ายหมดแล้ว
อืมระบบมัน
มันต้องมีแกนสมอง หลายส่วนอะน้อง
ระบบมันรวนว่างั้นนะ
ซึ่งอะพี่มันมันมันไม่แปลกหรอกผมขอโทษทำไมพี่เพิ่งติดต่อผมอ่ะ
หนูกลัว
กลัวครับ
กลัวอะไร
กลัวอะไรอ่ะ
คือ
หนูกลัวแบบว่า
กลัวเรื่องค่าใช้จ่ายเหรอ
ลูก กลัวแบบว่าลูกไปอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาอะ
ไม่เอาไม่ไป
นั่งนั่ง
ถ้าลูกคนนี้เสียไปอะเขาอยากไปพร้อมลูกเลย
ทำไมอ่ะทำไมพี่คิดแบบนั้น
คนเดียวก็ไม่อยากเสีย
พี่รู้ไหมพี่ปล่อยไว้จนสมองลูกพี่เนี่ยมันโดนทำลายไป
สิบสิบเอ็ดปีอะพี่
ชักแต่ละครั้งเนี่ย
โอเคอ่ะไป
มันทำให้น้องอายุสั้นไปไปทำไป
ไป ไป
หาน้องหน่อย
ไป
คูณไปอีก
อีกเท่าไรล่ะอาจริงไหมทนาย
ใช่สมองมัน error ไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้ถ้าเกิดหลักวิทยาศาสตร์อะนะ ทุกครั้งอ่ะ
แล้วพี่รู้ไหม คือมันไม่แปลกหรอกทำไมน้องเป็นแบบนี้
ปล่อยปล่อยมันไป
ปล่อยปล่อยเขาเลยปล่อยปล่อยปล่อยเขาเลย
พอพอ คือมันเป็นอย่างนี้พี่จ๋าณวันนี้
อืม
ตัวน้องเนี่ยมันก็จะโดน วิญญาณครอบงำไปแล้ว
คือว่างเปล่าใช่ไหม
คือมันไม่แปลกหรอกทำไมถึงชักอ่ะผีอยู่ในตัวน้อง แต่อันนี้ผมไม่ได้แช่งพี่นะ ลูกพี่ชักครั้งหนึ่งอายุก็จะสั้นไปเรื่อยๆอ่ะพี่ มันอย่างที่หมอวิทยาศาสตร์เขาบอกอะไรว่าจริงเด็กมันไม่น่ารอด
อืม
แต่พอมารอดแล้วอ่ะมันก็มีสิ่ง
อืม
นี่แปลกมากนะยังเดินได้ตอนแรกผมคิดว่านอนเออผมคิดว่าแบบเออนอนติดเตียงเฮ้ยนี่ปกติมากเลยนะ
ใช่ผม พี่พี่หรือเป็นไปได้ไหมไอ้ที่เขาเจอไอ้ไอ้ผู้ชายร่างดำอ่ะมันกับการทำมาอยู่ในน้องแล้วทำให้น้องเป็นแบบนี้อยู่อ่ะ
เออนี่เลยงงนี่เลยงงว่าเหมือนคนปกติเลยนะ
ขนลุกเลย
เห็นนี่ดูไม่รู้เลย
สั้น ตอนนี้เราเราเรียกชื่อเขาเขาก็ไม่รู้แล้ว
ใช่ครับแต่อาจจะรู้ตอนที่แบบว่าอ่าน้องต้องการหรือว่าน้องอยากได้อะไร
แล้วเวลาอื้อเวลาฉี่อะ
น้องพูด
แต่ว่า บางทีก็เข้าไปเลยอย่างเงี้ยเข้าแล้วก็เดินออกมาว่าจะให้คนเห็นว่าเสร็จแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วล้างก้นให้ตอนนี้ แต่มีสิ่งที่แปลกหนึ่งคือว่าน้องชอบรักษาตัวเอง
คือเป็นแผล
ยังไง
รักเลยนะ
เวลาเป็นแผล
รักษาตัวเองค่ะตรงเนี้ยค่ะต้องฉีก ชนตรงเนี้ยค่ะ
แล้วมันฉีกเวอร์
แล้วก็เหมือนแผลหายเองแล้วก็ฝีตรงหน้าอกน้องบีบเอง
โดนเร็วมากเลย
หมาหมาเคยกัดห้ารูอ่ะแขนไม่บวมไม่อักเสบเลยนะปกติ
อืม
นิ้วโดนประตูหนีบจนแตกก็ไม่เป็นไร
เอาไม้ที่มือน้องออกได้ไหม เอาไม้ออกได้ไหม
ออกไม่ได้เลย
อันเนี้ย
เก็บไปเลย
เข้ามา
จับน้องนั่งได้ไหมนั่งอยู่กับพื้น
การนั่งการนั่ง
แล้วแม่นั่งประกบน้องหน่อย
ให้เขากดกระดิ่งนะ
เออ
เดี๋ยวจับกระดิ่งนะ
อ่ะแม่แม่นั่งเหยียดเท้าเลย แม่นั่งเหยียดเท้าให้น้องอยู่ข้างๆแม่ก็ได้เอออ่ะแม่กอดน้องไว้แน่นๆเลยพ่อช่วยจับแม่ลองยกขาขึ้นตรงทีละข้างดิยกยกยกขึ้นตรงๆอ่ะ ไม่ไม่ยกขาแม่
ขาแม่ขาแม่
ยกยกตัวเองยกขาตัวเอง
หนักไหม
น่ะ
อ่ะยกยกไปหนักไหม ยกอีกข้างหนึ่ง หนักไหมหนักอ่ะเดี๋ยวผมออกไปแม่ก็จะยกเบา
มันจะอีกแล้วอ่ะ
แม่ลองยกเนี่ยยกแบบยกเบาเบาเบายัง
เบาไหม
เบาค่ะเมื่อกี้
ขึ้นอ่ะ
เบา
จับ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 ก่อนแม่แป๊บนึง
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
อ่ะแม่ลองยกขาที่เบาไหมเบาเบาไหม
ยกขึ้น
เพราะตะแคงจิตซ้าย
ยกขึ้นใช่ไหม
ยกขึ้นไหม อ่ะยกอีกข้างหนึ่ง
เบาเบาเบาใช่ไหม
พอผมเดินเข้าไปแม่ก็จะเริ่มยกไม่ไม่ขึ้น แป๊บนึงพอผมอยู่ใกล้ใกล้ลูกเขาว่า อ่ะแม่ลองยกดิมันเริ่มหนักแล้ว ขึ้นไหมไม่ขึ้นแล้ว
เฮ้ย
มันไม่เฮ้ยหรอกผีในตัวเด็กมันกลัว อ่ะแม่ยกยกข้างหนึ่งอ่ะอย่าให้แม่อย่าให้แม่รู้เลยอ่ะไม่ขึ้นหรอก ขึ้นไหมไม่ขึ้น แต่ถ้าผมออกห่างจากตัวลูกแม่แม่กับแม่แม่ก็จะยกขึ้น
เพราะตอนนี้ผมมาแล้วเขาอยู่เนี่ยเขาจะนิ่งมากเขาไม่ต่อต้านแต่พอเจอพวกเราเจอทีเขาคือต้องอธิบายอย่างนี้ครับ ทีนี้หมอปลากำลัง ทดสอบ
ทดสอบ
ให้ครอบครัวเห็นอยู่นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน้องมีผีจริงๆถามแม่ตรงๆว่าความรู้สึกเมื่อกี้เราไม่ได้ คุยกันมาหรืออะไรกันมาก่อนเนาะ
ตกใจหมดเลย
บางทีเด็กมีพฤติกรรมเหมือนคนโตเป็นผู้ชายแบบลูบหัวเหมือนผู้ชายเอ็นดูผู้หญิงอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งๆที่เด็กไว้แบบนี้มันไม่รู้เรื่องมันน่าจะทำไม่เป็นแต่มันทำเป็น
อื
ลูบหัวบางทีเรานอนอยู่ก็มาซบมาหอมเหมือนเหมือนผู้ชาย
ต้องการ
มีอารมณ์
มีอารมณ์อย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเวลาเขาเป็นอย่างที่แม่บอกต้องจูบเขาต้องเหมือนจูบหนูหน่อยหรืออะไรอย่างนี้คือเขาเหมือนจะมีแบบ
อาจเป็นไปได้นะแล้วของที่เขาเห็นก็เป็นผู้ชายเหมือนกันใช่ไหมวิญญาณน่ะ
เออ
อาจจะเป็นไปได้
มันเป็นร่างวิญญาณที่
แล้วเขาเห็นกันในบ้านด้วยนะ
เขามามามานี่
พี่ปา
ว่า
อยากอธิบายอะไรให้พี่ฟังอย่างไร
อืม
พี่
มานี่อธิบายมา
หลายๆเคสที่เราไปส่วนใหญ่มันจะเป็นคนแก่วาระสุดท้ายของชีวิตตัวเองจะชอบจับเพศจับอะไรตัวเองถูกไหมพี่ ทุกครั้งเนี่ยน้องอ่ะจะมีลักษณะของ อยากมีเพศสัมพันธ์คล้ายๆเหมือนรักจะชอบนอนก็จับหน้าอกพี่สาวตัวเอง อ่าจะจับผู้หญิง
กับกับผู้หญิงกับน้ำก็เคย
กับแม่เวลาชักเนี่ยจูบหนูหน่อย คือเหมือนเขาไม่แน่ใจว่า
ใจ
ผีที่แบบคือเหมือนเป็นเป็นผู้ชายจริงๆนะครับ
มันเคยมีคนรักของพี่และแอบรักพี่ตายก่อนน้องเกิดบ้างไหม
ไม่ใช่อ่ะเพราะว่าไม่เคยไม่ไม่ไม่
พี่พี่ต้องพูดตรงๆเลยมันมันๆมีไหมถามว่ามีไหม
ไม่เป็นไรบอกตรง
ไม่มี
อ่ะแล้วพ่อพ่อพ่อว่าไง
ไม่รู้
อ่าไม่ก่อนที่ผม
แต่นั้นเป็นน้องชาย
ครับ
อ่าอ่า
คือเคยเป็นแฟนกันนะทีนี้คือว่าเหมือนแบบโดนยิงตายเงี้ยครับ
แฟนเก่าเขาโดนยิงตาย
ก่อนที่จะเจอผม
แต่ว่าเป็นพี่น้องกันค่ะ
ตอนนั้นไม่รู้
อ้าวเป็นพี่น้องแต่เขาชอบเรา
เขาชอบไหมล่ะ
ไหม
ชอบค่ะ
อ่ะหนูต้องพูดสิถ้าหนูไม่พูดแล้วหมอปลาจะช่วยยังไง
คนลุกเลยโอ้ยเรียกคนลุกเลย
ฟุบเลย เพราะว่าเคสแบบนี้หมอเคยเจอถ้าถ้าถ้าหนูปกปิดความลับหมอปลาหมอช่วยไม่ได้
เหมือนที่ผมถามพี่อ่ะพี่ต้นตอจริงๆเนี่ยพี่เคยไปทำอะไรหรือมันมี
จาน
ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมันต้องมีต้นตอมา
ถูกอะไรพี่ไม่
มีที่มา
แล้วที่พี่เห็นนะพี่ไม่คับคล้ายคับคาว่าเป็นเขาเลยเหรอเราไม่ได้เอ่ยชื่อเขา
ไม่ไม่ไม่คับคายคับคาค่ะ เพราะว่าแบบไม่ได้เคยแต่ฝันถึง แต่ว่าไม่ได้คิดว่าแบบ เราไม่กล้าบอกแม่ด้วย
ว่าเป็นผู้ชายคนนี้
เป็นน้องชายแม่
แรกเริ่มเดิมทีอ่ะ ไม่ใช่แรกเริ่มเดิมทีอ่ะสองคนเนี่ยมันไม่เคยเจอกัน แล้วมันเป็นนักเรียนด้วยกันทั้งคู่ แล้วมันไม่รู้ว่ามันเป็นพี่น้องกันไอ้นั่นก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่เป็นหลานไอ้นี่ก็ไม่รู้ว่าไอ้นั่นเป็นน้าเพราะมันอยู่คนต่างที่กัน
พี่ผมจะเล่าให้ฟัง มันมีเรื่องหนึ่ง
เปิดไฟได้
มันมีเรื่องหนึ่งพี่ พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงไอ้ลูกเลี้ยงเนี่ยไม่ได้คิดอะไรกับพ่อเลี้ยง มีวันหนึ่งพ่อเลี้ยงเดินทางกลับไปทางภาคอีสานก็เลยโทรศัพท์สมัยนั้นนะมันเป็นโทรศัพท์ตู้สาธารณะก็โทรศัพท์มาบอกลูกเลี้ยงว่าเฮ้ยกูชอบมึงนะปรากฏว่าลูกเลี้ยงโกรธมากเพราะไม่เคยคิดอะไรกับพ่อเลี้ยงแบบนี้ก็เลยสาปแช่งพ่อเลี้ยงว่าให้มึงตายโหงตายห่าภายในสามวันเจ็ดวันหลังจากสาปแช่งไม่ถึงอาทิตย์พ่อเลี้ยงโดนรถชนตาย หลังจากพ่อเลี้ยงโดนรถชนตายปั๊บปรากฏว่า ลูกเลี้ยงมีสามี ตั้งท้องพอตั้งท้องปั๊บก็คลอดน้องคลอดน้องได้ประมาณห้าขวบพฤติกรรมของลูกเขาเนี่ยห้าขวบเปลี่ยนไปหึงพ่อมากโกรธพ่อมากเวลาพ่อเล่นกับแม่กอดหรือหอมกันต้องนอนตรงกลางเพื่อไม่ให้พ่อกับแม่ นอนกอดกันเวลาแม่อาบน้ำต้องไปนั่งเฝ้าอยู่หน้า
ขนาดนั้นเลย
ห้องน้ำ คือแล้วหรือบางครั้งถ้าแม่ไม่เห็นถึงไม่นั่งเฝ้าก็จะไปแอบตามช่องลมดูแม่ อาบน้ำ
เพื่อไม่ให้คลาดสายตา
อ่าคือพฤติกรรมอ่ะอยากจะมีอะไรกับแม่ตัวเองทีนี้ปรากฏว่าเขาเครียดมากเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยห้าขวบเนี่ยมันเหมือนวิญญาณพ่อเลี้ยงคนนี้มาแฝงอยู่เวลาเขานอนหรือเขานั่งก็จะกอดจะหอมจนเขากับสามีเนี่ยต้องแยกกันนอนเพราะถ้านอนด้วยกันเนี่ยลูกจะไม่พอใจจะร้องทั้งคืนถึงขั้นเริ่มขึ้นข้อแม่ทีนี้ผมก็บอกว่าพี่ถ้าพี่ปล่อยลูกพี่ไว้เป็นแบบนี้ลูกพี่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยสักวันหนึ่ง มันจะคือตราบาปผมเลยนึกถึงว่ามันต้องมีคนเคยรักพี่ เสียชีวิต
อัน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 นี้ผมผม ตะลึงมากเลยนะเพราะตอนแรกก็คุยกัน
แค่ว่าเหมือนไม่มีอะไร
ตะลึงมากเลย
ล้อเรื่องไปล้ออะไรไปด้วยพฤติกรรมต่างๆพี่มันเราเจอตรงกลางอยู่อะตอนนี้
ตะลึงมากเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้พฤติกรรม
แล้วข้อมูลเนี้ยผมก็ไม่รู้
ใช่เพิ่งมารู้เมื่อกี้นี่ไง
กับเขาไม่ได้มีข้อมูลนี้คุยกันเลยเพราะว่า คุยบอกพี่มั่นใจไหมมันมีต้นตอไหมผู้ชายคนนี้พี่เคยไปทำอะไรหรืออะไรยังไงไหมเขาถึงตามมาเขาก็จำไม่ได้
มีลูกคนตายไหม
มีรูปน้องชายไหม
อ่าน้องชาย
ต้องโทรหาน้องสาวให้
ให้ส่งมา
ให้เขาส่งมาให้หน่อยนะครับ
แม่สาวแม่นี่
วันนี้เราได้รูปมาแล้วตาอันนี้คือ ชื่อคุณบอยถูกไหมเมื่อก่อนเราเคยเคยรักกันถูกไหมครับ ละถามเลยสิบหกปีที่แล้วที่เขาเสียชีวิตไปอ่ะฝันยังไงอะไรยังไง
เคยฝันว่าเขาแบบบวชบวชบวชเป็นพระเลยค่ะ
ไม่ตอนที่ฝันนะคือเขาเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าได้ไปบอกกับทางญาตินะคะว่าฝันว่าบอยบอยบวชแต่พอหลังจากนั้นก็ฝันสองครั้งแต่ว่าฝันว่าแบบมีเพศสัมพันธ์กันอย่างเงี้ย
ในความฝันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่นั่งข้างล่างเหมือนเดิม เหยียดเท้าไปทางไหนก็ได้
อนันต์รักซ้อน
อนันต์
ขยับ
มึงอยากไปเกิดไหม
ขยับขา เออ
เอามือไปแปะรูปอนันต์ มาแปะเลยก็ปิดหน้าเลย ปิดหน้า
นั่งตรงตรงตรง
อ่ะหนูยกขาขึ้นตรงๆนะ ไปขึ้นอีกข้างหนึ่ง ไปขึ้นอ่ะแป๊บเดี๋ยวผมออกก็ขึ้นมันกลัวผม
เปิดเปิดไว้ก็ได้
สั่งไว้ที่สั่งไว้ไม่เข้าไม่อยู่ประตู
เดี๋ยวยกขึ้นยัง
ลองยกหน่อยจ้ะ โอ้โหลอยเลย ลอยเลย
เนี่ยพอเข้ามามันก็จะกลัวผม
อยู่เด็กก็มานั่งเฉย
อ่ะเรายกเลย ข้าง
ฝืนหรือยัง อึ๊บ
ไม่ขึ้น เนี่ย มันคืออดีตคนเคยรักเก่ามาอยู่ในตัวลูกเขาแต่ เอาลูกออกมาเอาลูกออกมาเอาตั้งไว้บนนี้เลย เอาตั้งบนนี้เลย ถามว่าทำไมคนในครอบครัวถึงเจอวิญญาณผู้หญิงอีกอ่ะเมื่อกี้เห็นเจมบอกว่าเขามีการเรียกอะไรเห็นหน้าบ้านจุดธูปอะไร
ไม่รู้ว่าเขามีการไหว้
ไหว้อะไร
นะ
ไหว้เจ้าที่
มา
อ่ะลุกขึ้นดิ
ไม่อันนี้พี่เริ่มไหว้มานานยัง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแล้วพี่ก็ไหว้แบบนี้
อยู่ที่ไหนก็ไหว้ค่ะเจ้าที่
มันคือเจ้าที่เจ้าที่มันไม่ใช่พี่กับผัวพี่เหรอพี่รู้ไหมการไหว้ในลักษณะแบบนี้ มันคือการเรียกไหว้สัมภเวสีบริเวณนี้ที่ไม่มีที่อยู่ที่อาศัยพอพี่เรียกมันปั๊บมันก็จะเข้ามาอยู่และที่สำคัญประเด็นคือ มันมีผี
รออยู่ใช่ไหม
รออยู่
อยู่กับในร่างลูกพี่อ่ะผีกับผีมันเห็นมันก็มาอยู่ วันนี้สิ่งที่มันมาย้อนมาทำร้ายคนในครอบครัวพี่อ่ะอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่ผมก็จะว่าความรักบางครั้งเนี่ยมันรักรักชอบเราย่อมรู้อยู่แก่ตัวเราเองใช่ไหมแต่เราไม่รู้ว่าไอ้คนที่เราเคยรักหรือไอ้คนที่มันรักเราคนที่มันแอบรักเนี่ยเวลาจิตสุดท้ายที่มันเสียชีวิตเนี่ยมันจะนึกถึงคนที่มันแอบรักหรือคนที่มันหลงรักมันก็จะไปอยู่ตรงนั้นยิ่งว่าเขาตายโหงด้วยเขาไม่รู้ว่าตัวเองตัวเขาตายเขาก็พยายามมาหาคนที่เขารักขอโทษตอนที่เราชอบกันเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดหรอกเราเคยไปสัญญาสาบานอะไรกันไหม
แต่ก่อนไปอยู่บ้านตาค่ะก็คือพ่อของแม่
ครับเขาเคยสัญญาอะไรกันแล้ว
เขาบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านอ่ะมีอะไรจะให้แล้วก็ไม่เคยได้ถึงทุกวันเนี่ย
เพราะเขามาเสียก่อน
ใช่
เขาคงจะรักษาสัญญา
สัญญา แต่ผมผมไม่เข้าใจว่า ในเมื่อถ้าคุณรักเขาอะทำไมต้องกลับมาทำร้ายลูกเขาอะ
เขาไม่ได้ทำลายนะเพราะเพราะเขาคิดว่าอันนั้นมันคือร่างเขาอะ
แล้วทีนี้อย่างวันนี้บทสรุปเราจะช่วยเหลือน้องซันกับครอบครัวเขายังไงพี่
พี่การช่วยเหลือครอบครัวพี่เนี่ย อ่ามันช่วยเหลือได้แต่พี่ต้องให้เวลาผมเวลาของผมก็คือหมายความว่า พี่ต้องพาซันไปอยู่กับผมประมาณสามอาทิตย์ น้องจะเลิกชักแน่นอน แต่อาการพัฒนาการทางสมองเนี่ย ผมไม่มั่นใจ เพราะว่าสมองน้องโดนทำลายมากน้อยขนาดไหน
อืม
และสิ่งที่ผมต้องไปทำพิธีเนี่ย เอาลูกของคนเสียชีวิตไปด้วย ถามว่าทำไมถึงทำวันนี้ไม่ได้ ผมต้องพาน้องไปในจุดที่น้องชอบไป เช่นที่เผาศพเมน
เมนอ๋อที่เผาศพ
หรือตรงที่มีศาล
ครับ
พวกนี้ผมต้องพาน้องไปแบบนี้พี่ ประมาณสามอาทิตย์พี่
สะดวกไปอยู่บ้านหมอปลาไหม
ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเลย ก็คือกินอยู่ที่นั่นได้หมด
อ่า
แล้วเดี๋ยวทีมงานเอารถมารับ
พื้นที่กว้าง
อืม
ต้องต้องต้องให้แม่ไปด้วยใช่ไหมครับ
ก็แม่แม่ไปด้วยได้อ่าแม่ไปไปไปเฝ้าไปอยู่กับน้อง
แม่ไปด้วยไง
เพราะตอนนี้แม่ก็ไม่ทำงาน
ครับครับครับ
แม่จะได้กลับมาทำงานได้
ใช่
ไม่งั้นน่ะแม่มีลูกหกคนน่ะพ่อคนเดียวลำบาก
เอางี้ดีกว่าแม่กังวลอะไร
โอ้โหลูกที่บ้านด้วยค่ะ
ไม่ต้องกังวลไปเลยเพราะว่า
เออ
อ่า
ไอ้พวกนี้มันรู้เรื่อง
หรือให้
เอาที่เราคุยกันก่อน
เอาอ่ะตกลงกันแล้วก็โทรบอกก็คือบอกผมนี่แหละ
เอาคุยกันเลย โทรบอกครับพี่เจมส์
แล้วเดี๋ยวผมมารับ นั้นเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราเดินทางกลับกัน แล้วก็เดี๋ยวยังไงครอบครัวประสานมา แล้วเดี๋ยวไปบ้านหมอปลากันอีกทีนะครับ